กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา กระผมนายกล้าณรงค์ จันทิก ประธานคณะกรรมาธิการกิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ที่ได้รับมอบหมาย จากท่านประธานวุฒิสภา ให้ทำความเห็นข้อสังเกต ต่อรายงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พร้อมทั้งสถานการณ์การทุจริตของประเทศไทย ประจำปีงบประมาณ 2564 เพื่อใช้ประกอบการพิจารณา และแถลงความเห็นและข้อสังเกต หรือตั้งประเด็นข้อซักถามในที่ประชุมวุฒิสภา บัดนี้คณะกรรมาธิการได้ดำเนินการพิจารณาศึกษารายงานดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามรายงานที่ได้แจกให้ที่ประชุมได้รับทราบ กระผมขออนุญาต ให้ท่านพลเอกพิสิทธิ์สิทธิสาร รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่สอง ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญคณะที่สอง เป็นผู้ตั้งข้อสังเกตแถลงรายละเอียดต่อที่ประชุมต่อไปครับขอบพระคุณครับ